ครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าช่วงนี้จะเข้าสู่ช่วงของเดือนรอมฎอนเป็นการถือศีลอดของพี่น้องชาวมุสลิมก็ตามนะครับล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเย็นวันนี้ก็เกิดเหตุคนร้ายนะครับก็ลอบวางระเบิดเป็นมอเตอร์ไซค์บอมนะครับในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีก็ส่งผลนะครับให้มีทั้งนักเรียนมีทั้งทหารและก็ประชาชนนะครับแถวๆนั้นได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นเจ็ดคนด้วยกันที่เกิดเหตุนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นเนี่ยในช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นแล้วนะครับคนร้ายจุดชนวนระเบิดที่ประกอบใส่รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์บอมนะครับที่จอดไว้บริเวณเชิงสะพานบ้านคลองขุดตำบลบางเขาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีก็เกิดเสียงระเบิดขึ้นดังสนั่นนะครับแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถยนต์เก๋งของเจ้าหน้าที่ทหารและก็รถบัสของทหารที่ใช้รับส่งนักเรียนผ่านมาพอดีนะครับแรงระเบิดก็ทำให้รถยนต์ทั้งสองคันได้รับความเสียหายนะครับอย่างที่เห็นนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพของรถบัสทหารนะครับที่ใช้รับส่งนักเรียนในพื้นที่รายชื่อผู้บาดเจ็บนะครับเบื้องต้นมีทหารบาดเจ็บสองนายก็คือพันเอกบุญชัยบุญวิสุทธิ์อายุห้าสิบหกปีและพันโทหญิงเพนสิริอินอักษรอายุห้าสิบปีทั้งสองท่านนะครับก็สังกัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าประจำอยู่ที่ค่ายอิงคยุทธบริหารที่อำเภอหนองจิกนะครับตอนนี้ทั้งสองท่านก็มีรายงานนะครับว่าอาการนั้นยังคงบาดเจ็บสาหัสครับ
ค่ะส่วนผู้บาดเจ็บที่เป็นพลเรือนอีกห้ารายด้วยกันก็คือเด็กหญิงวันนูนฮยาตีมะสันอายุห้าขวบนางสาวซอฮาบิยะฮายียูโซอายุสิบเจ็ดปีนางพิชนาธยูโซอายุสี่สิบปีนางรอคยะฮามะอายุสี่สิบเอ็ดปีและนางมนทิพย์พุทธแย้มอายุห้าสิบสามปีค่ะซึ่งน้องผู้หญิงวัยห้าขวบนี้นะคะเป็นนักเรียนของโรงเรียนบ้านบางเขาส่วนคนอื่นๆเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังรอรับน้องๆแล้วก็เป็นประชาชนที่สัญจรไปมาจุดที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กันกับโรงเรียนบ้านบางเขาเลยนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบค่ะซึ่งก็เห็นเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นที่ปัตตานีหรือว่านราธิวาสแต่ว่าฝั่งของนายกรัฐมนตรีก็เคยย้ำก่อนหน้านี้ถึงเรื่องความปลอดภัยนะคะที่ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนบอกว่าจะต้องให้ความเชื่อมั่นให้ได้เร็วที่สุดค่ะ